คุณผู้ชมคะหลังจากยืดเยื้อมานานถึง 20 ปีในที่สุดศาลฎีกามีคำพิพากษาแพ่งในคดีโป๊ะล่มที่ท่าพรานนกแล้วนะคะโดยสั่งให้กทม.ชดเชยค่าเสียหายให้กับเหยื่อที่เสียชีวิตที่ยื่นฟ้องทั้งหมดค่ะ หลังเกิดเหตุการณ์โป๊ะล่มที่บริเวณท่าพรานนกเมื่อปี 2538 และมีการต่อสู้มาอย่างยืดเยื้อยาวนานล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาศาลฎีกามีคำพิพากษาแพ่งสั่งให้กรุงเทพมหานครจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายให้กับญาติผู้เสียชีวิตและผู้เสียหายทั้งหมดที่ได้ยื่นฟ้องเป็นเงินกว่า 18 ล้านบาทโดยศาลฎีกาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้มีเหตุให้เชื่อว่าเกิดจากการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่การกระทำการโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงที่ปล่อยให้โป๊ะมีน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนดล่มจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 37 คนและเสียชีวิต 29 คนสำหรับเหตุการณ์โป๊ะล่มในครั้งนั้นเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 14 มิถุนายน 2538 นะคะโดยก่อนเกิดเหตุมีผู้โดยสารเกินกว่า 100 คนไปยืนบนโป๊ะรอขึ้นเรือที่ท่าพรานนกในขณะที่เรือเข้าเทียบท่ามีคลื่นกระทบกับโป๊ะจนทำให้ทุ่นเอียงไม่สามารถรองรับได้จนเกิดเหตุการณ์สลดใจขึ้นค่ะ